เราไปแล่งกันถึงเรื่องไอ้นี่ดีว่านี้
แต่ว่าทันไหม
สลาก ได้ซื้อไหม
ไม่ได้ซื้อที่
น้องก็ไม่ได้ซื้อที่กัน
ใบ80 บาทจริงๆลอตเตอรี่นะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้เราก็เลยมีการไปสำรวจความเห็นนะคะจากพี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตก็มีการมองว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล 80 บาท ที่มีการ ค่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยเข้าว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยค่ะ สะดวกแล้วก็สามารถซื้อเลขได้ตามที่ต้องการ แล้วก็เชื่อว่าการลุ้นรางวัลออนไลน์ในงวดแรกเนี่ยก็น่าที่คึกคักเป็นพิเศษกันแหละค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ของเราค่ะ ทีมข่าวก็ได้มีการลงไปสำรวจการซื้อค่ายลอตเตอรี่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่เราไปนี่ก็คือแผงค่ายตลาดสาธารณะซ่องหรือว่าตลาดเกษตรในตัวเมืองภูเก็ตก็นี่แหละเห็นบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยนะว่าที่เศรษฐีในอนาคตนบีบอกเกรียง
<laughs> ครับ
มาซื้อสลากมาห้าเลขในดวงใจ แล้วก็จ่ายในราคาใบละ 80 บาทตามที่รัฐบาลกำหนดราคาเอาไว้ บางคนก็ซื้อใบซ่องใบห้อมปากห้อมคอพอได้ลุ้นนะ ในขณะที่จำนวนไม่น้อยก็หลายซื้อ5เลขที่ถูกใจกันอย่างคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ
นั่นแหละ
ทีนี้ในส่วนประเด็นของเรื่องสลากดิจิตัลนี่แหละค่ะที่ว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาเปิดค่ายแรกตะวานี้ใช่ไหมจากการสอบถามพี่น้องประชาชนค่ะก็มีความคิดเห็นที่หลากหลายกันออกไปค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าสามารถซื้อสลากได้ในราคาเดียวเลยก็คือ 80 บาทค่ะ ไม่เสี่ยงกับสลากหรือว่าหวยปลอมกันแล้วและนะคะไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตกันแล้วค่ะ
ถ้าเขาเปิดขายนะ ผมว่าคนไปซื้อเยอะ เพราะมันจะมีเลขที่เราเลือกได้ ใช่ไหม มันมีเลขที่เราเลือกได้ แล้วก็ราคาเขา80 บาท ผมว่าคนทั้งประเทศไปซื้อเยอะเลย ปลอดภัยไม่ต้องกลัวของปลอม แล้วที่สำคัญจะเอาเบอร์อะไรอ่ะ เราเลือกได้หมด
ที่จริงมันก็ดีสำหรับ การป้องกันหวยเกินราคานะฮะอันนี้เห็นด้วยมันก็อาจจะเข้าถึงถ้าว่าคนที่กลุ่มที่เขาเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีนะแต่นี่ชาวบ้านจริงๆอ่ะเราก็ไม่ทราบว่าจะเข้าถึงไหมถ้าเขามาเดินซื้อสลากอย่างเงี้ยเขามาเลือกที่แผงเนี่ยเขาอาจจะได้เลือกกับแผงเขาอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจมาซื้อเลขนี้หรอกแต่ชอบก็ซื้ออันเนี้ย กับแผงก็ดีอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าถ้าแผงเนี่ยบางทีถ้าเราควบคุมราคาไม่ได้นะมันก็น่าจะให้เข้าทาง สลากดิจิตอลประชาสัมพันธ์ว่าอาจจะคุยกับทางร้านค้าว่าถ้าคุณสามารถควบคุมได้ราคาที่ไม่เกินราคาเนี่ย ทางรัฐบาลก็จะส่งเสริมด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณควบคุมราคาไม่ได้เขาก็จำเป็นจะต้องขายทางดิจิตอลเพื่อป้องกันไม่ให้เกินราคาครับผม
เอาละครับสำหรับสลากดิจิตอลนะครับเป็นการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลใบละ80 บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแต่ละงวดเนี่ยเปิดค่ายทุกวันนะครับตั้งแต่6 โมงเช้าถึง 23 นาฬิกา
ค่ะ
ยกเว้นในวันที่ออกรางวัลครับจะเปิดค่ายจนถึง 14 นาฬิกา
บ่ายสอง
เปิดค่ายตอนช่วงเบอร์ออกไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับ
<laughs>
โดยโครงการสลากดิจิตอลนะครับเป็นหนึ่งในมาตรการของรัฐที่นำมาใช้แก้ไขปัญหา สลากนะครับเกินราคาสิ่งสำคัญก็ จะทำได้ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกคนนะครับก็คือหากพบสลากเกินราคา80 บาทข้ออย่าไปซื้อเด็ดขาดนะมาซื้อผ้าเนี่ยแต่ว่านี่หลายคนเริ่มซื้อกันแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ออกมาแต่ว่านี่แค่ครึ่งวันเดียวเนี่ย ไป800,000ฉบับเลยครับน้องยอมแค่ครึ่งวันนะแล้วก็2
อ๋อ
วันนี้ก็บอกว่ามีอยู่ประมาณ5 ล้านฉบับใช่ไหมก็ไปหมดเลยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าก็ซื้อกันพอหอมปากหอมคอนะคะอย่านักมือเอาแรงนะคะ
ครับแต่ว่าซื้อผ่านดิจิตอลเนี่ยถ้ามันหมดคือหมดนะ
มันค่ะ
เราไป search ดู